สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลงภาพคู่แม่ แคปชั่นซึ้งส่องโพสต์ ก็อต จิรายุกับคุณแม่ พร้อมแคปชั่นซึ้ง เลิกฟ้าผ่ากันไปอีกคู่สำหรับคู่รักดาราคู่นี้ที่หลายคนฝันว่าจะได้เห็นทั้งคู่จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์แต่แล้วฝันต้องสลายเมื่อโบเบญจวรรณนั้นได้ปล่อยโฮหลังถูกแฟนหนุ่มก็อต จิรายุบอกเลิกก่อนเข้ารายการแฉ โดยเธอนั้นได้กลั้นน้ำตาไม่อยู่พร้อมเผยเรื่องราวความรักที่ผ่านมาและถ้าใครได้ติดตามหนุ่มก๊อตก็จะเห็นว่ายังไม่ได้ลบภาพคู่สาวโบแต่อย่างใด และยังบอกไว้อีกว่า Goodbye Social Media See you soon นอกจากนี้หนุ่มก๊อตก็ยังโพสต์ภาพคู่คุณแม่พร้อมแคปชั่นระบุเอาไว้ว่า หลายปีก่อนเคยพาแม่มาเที่ยวเกาหลีด้วยงบประมาณอันน้อยนิดมีหลายอย่างมากที่เราทั้งคู่อยากได้แต่ก็ได้แต่มองณตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าจนนะแต่รู้สึกว่าสิ่งที่ปลูกไว้ยังไม่ออกดอกออกผลวันนี้กลับมาอีกครั้งเห็นแม่ได้ซื้อได้กินสิ่งที่เขาชอบก็มีความสุขรักแม่ที่สุดครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ